Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy
นะครับนะเพื่อจะ ให้เป็นงบประมาณราชการนะครับเหตุไม่เกิดความเสียหายไม่นะครับ
พัทยาซึ่งได้รับ คัดเลือกให้เป็นหนึ่งในสิบห้าสถานี ตำรวจนำร่องโครงการ ครับคือการนำ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ด ตารางกิโลเมตร มีความสวยงามทางธรรมชาติและความศิวิไลซ์ในด้านการท่องเที่ยว เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวระดับโลก ในยามปกติจะมีนักท่องเที่ยว
ครับนะเพื่อจะ
ตามนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข
ให้เป็นยุทธศาสตร์ในการทำงาน แนวใหม่ของตำรวจ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้จัดทำโครงการ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์
ยุคปัจจุบันก็คือ การทำงานเชิงรุก นำการทำงานเชิงรับ
มีเป้าหมายเพื่อการพัฒนารูปแบบวิธีการป้องกันอาชญากรรมแบบเชิงรุก
การทำ ในการประหยัดงบประมาณราชการ นะครับเหตุไม่เกิดความเสียหายไม่นะครับ
การสร้างพื้นที่ปลอดภัยจากอาชญากรรม
พัทยาซึ่งได้รับ
จัดระบบการป้องกันอาชญากรรมในรูปแบบบูรณาการทุกภาคส่วน
คัดเลือกให้เป็นหนึ่งในสิบห้าสถานี นำร่องโครงการ
โดยใช้นวัตกรรมและยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง
Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ครับ ซึ่งสภ.เมืองพัทยา
ตามแนวคิดเรื่องเมืองอัจฉริยะ
เราได้กำหนดพื้นที่โครงการนะครับบริเวณ
อันจะนำไปสู่ความปลอดภัยจากอาชญากรรมอย่างยั่งยืน
โซนจอมเทียนพัทยาครับ ซึ่งใช้ชื่อโครงการการดำเนินการของโครงการนี้
ล่าสุดเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที วันที่สิบห้ากันยายน
ถัดมานะครับ
พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาล
นะครับ นะเพื่อจะ
ที่ปรึกษาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ให้เป็นยุทธศาสตร์ในการทำงาน
ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมสภ.เมืองพัทยา
แนวใหม่ของตำรวจ
ซึ่งเป็นหนึ่งในสิบห้าสถานีตำรวจนำร่อง
ยุคปัจจุบันก็คือ การทำงานเชิงรุก
โครงการ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์
นำ การทำงานเชิงรับ การทำ
โดยสภ.เมืองพัทยาได้กำหนดพื้นที่ปลอดภัยขึ้น
ในการประหยัดงบประมาณราชการ นะครับเหตุไม่เกิดความเสียหายไม่นะครับ
ณบริเวณโซนจอมเทียน ซึ่งมีพื้นที่รับผิดชอบจำนวน
พัทยาซึ่งได้รับ
เก้าจุดเก้าเจ็ดตารางกิโลเมตร
คัดเลือกให้เป็นหนึ่งในสิบห้าสถานีตำรวจนำร่องโครงการ
ในการนี้ได้ร่วมกับภาครัฐและภาคเอกชนในพื้นที่ประกอบด้วยนายอำเภอ
Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ ครับครับคือการนำ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ดตารางกิโลเมตรมีความสวยงามทางธรรมชาติและความศิวิไลซ์ในด้านการท่องเที่ยวเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวระดับโลก
บางละมุง นายกเมืองพัทยา ผู้กำกับการตมชลบุรีประธานกตตร และคณะกรรมการกตตรสภ.เมืองพัทยาพร้อมผู้แทนผู้ประกอบการภาคธุรกิจในพื้นที่
ในยามปกติจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก
ผู้นำชุมชนชัยพฤกษ์ผู้นำชุมชนวัดบุญกัญจนาราม
จอมเทียนพัทยา Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์
นายก สมาคมนักข่าวพัทยา
ขั้นบันไดแห่งความปลอดภัย
นายกสมาคมนักข่าวช่องสามภาคตะวันออก
หนึ่งในสิบห้าสถานีตำรวจที่ถูกคัดเลือกให้เป็นต้นแบบการดำเนินการ
ร่วมตรวจเยี่ยมประชาชนในเขตพื้นที่รับผิดชอบ ตามโครงการ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์
โดยมีนักท่องเที่ยว และประชาชนผู้อยู่อาศัย
ของสภ.เมืองพัทยา
เป็นศูนย์กลางของการให้บริการมีพื้นที่รับผิดชอบเก้าจุดเก้าหนึ่งตารางกิโลเมตร
ที่ใช้ชื่อว่าจอมเทียนพัทยา Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่
มีประชากรสองหมื่นคน
ได้รับทราบถึงการดำเนินการตามโครงการดังกล่าวอย่างทั่วถึง พร้อมกันนี้ยังได้มอบหน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์ล้างมือให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จอมเทียนพัทยา Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ เพื่อใช้ในการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นอกจากนี้ยังได้ติดตามความคืบหน้าในการใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในการป้องกันอาชญากรรมในพื้นที่ให้เกิดประสิทธิภาพอย่างสูงสุด โดยสภ.เมืองพัทยาได้นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีต่างๆ มาใช้ในการป้องกันอาชญากรรมอย่างเข้มข้นได้แก่
ความศิวิไลซ์ในด้านการท่องเที่ยวเป็นที่ร รู้จักของนักท่องเที่ยวระดับโลก
หนึ่ง จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการสั่งการและควบคุมเฝ้าระวังเหตุอาชญากรรม
ในยามปกติจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก
ซึ่งมีกล้องซีซีทีวีจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตัว
จอมเทียนพัทยา Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์
สองระบบรับแจ้งเหตุฉุกเฉินบริเวณชายหาดจอมเทียน
คือโมเดลแห่งความปลอดภัยหนึ่งใน
สาม
สิบห้าสถานีตำรวจที่ถูกคัดเลือกให้เป็นต้นแบบการดำเนินการ
ระบบไลน์ Official Account พัทยา Police ของสภ.เมืองพัทยา
โดยมีนักท่องเที่ยวและประชาชนผู้อยู่อาศัย
เพื่อใช้ประชาสัมพันธ์ข่าวสารสร้างการรับรู้ให้กับประชาชน
เป็นศูนย์กลางของการให้บริการ มีพื้นที่รับผิดชอบเก้าจุดเก้าหนึ่งตารางกิโลเมตร
สี่กลุ่มไลน์แจ้งเหตุสำหรับธนาคารและร้านค้าทอง
มีประชากร สองหมื่นคน
ห้า กลุ่มไลน์แจ้งเหตุสำหรับชุมชนต่างๆ หก เพจ เฟซบุ๊ก สภ.เมืองพัทยา เพื่อใช้ประชาสัมพันธ์ข่าวสาร สร้างการรับรู้ให้กับประชาชน เจ็ด แอปพลิเคชัน Police Alert You สำหรับใช้ในการแจ้งเหตุฉุกเฉินของประชาชน แปด
เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวระดับโลก
นำแอปพลิเคชัน Police สี่จุดศูนย์มาใช้ปฏิบัติหน้าที่
ในยามปกติจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ
ในการตรวจจุดตรวจ
เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก
ปักหมุดจุดเสี่ยงตรวจเยี่ยมประชาชน
จอมเทียนพัทยา Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์
ตรวจ สอบยานพาหนะ
คือโมเดลแห่งความปลอดภัยหนึ่งใน
ทั้งนี้การดำเนินการตามโครงการดังกล่าวก็เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่
สิบห้า สถานีตำรวจที่ถูกคัดเลือกให้เป็นต้นแบบการดำเนินการ
มีความเชื่อมั่นในการป้องกันอาชญากรรมของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
โดยมีนักท่องเที่ยว และประชาชนผู้อยู่อาศัย
และลดความหวาดกลัวอาชญากรรมของประชาชนชาวพัทยาจังหวัดชลบุร
เป็นศูนย์กลางของการให้บริการ มีพื้นที่รับผิดชอบเก้าจุดเก้าหนึ่งตารางกิโลีเมตร มีประชากร สองหมื่น คน
อะไรแจ้งชี้แจงเพิ่มเติมไหมครับ
ครับครับ ก็สำหรับในวันนี้นะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับนะได้ มอบหมายให้ผมลงมาติดตามการดำเนินการตามโครงการ Smart Safety Zone นะครับนะซึ่งเป็นโครงการนำร่องโดยเฉพาะนำร่องในพื้นที่ของพัทยานะครับซึ่งเป็นหนึ่งในสถานีตำรวจนำร่องนะครับนะโครงการนี้ก็เป็นการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีเข้ามาใช้เป็นการต่อยอดจากโครงการตำรวจชุมชนสัมพันธ์นะครับเดิมตำรวจชุมชนสัมพันธ์เนี่ยเราไม่มีเทคโนโลยีนะครับนะวันนี้เมื่อมีนวัตกรรมต่างๆนะครับท่านผบตรจึงได้ริเริ่มนะครับโครงการ Smart Safety Zone คือนำตำรวจประชาชนแล้วก็เทคโนโลยีเอาเข้ามาใช้นะครับก็คือกล้องวงจรปิดนะครับกล้อง เอ ไอ กล้องที่ตรวจจับใบหน้านะครับกล้องตรวจจับแผ่นป้ายทะเบียนต่างๆวันนี้ยิ่งมีกล้องมากความปลอดภัยยิ่งมากนะครับเพราะฉะนั้นในพื้นที่พัทยาเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่เมืองหลักนะครับซึ่งจะต้องรองรับนักท่องเที่ยวอีกมากมายมหาศาลในปลายปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นช่วงที่ปริมาณนักท่องเที่ยวไม่มากนักนะครับตำรวจเราต้องอาศัยเวลาแบบนี้นะครับวางมาตรการเตรียมความพร้อมต่างๆนะครับ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่หลั่งไหลเข้ามาในปลายปีนะครับเพื่อจะให้เขาเดินทางเข้ามาแล้วเขารู้สึกมีความมั่นใจปลอดภัยนะครับเวลาเขากลับไปบ้านเขาเขาก็อยากกลับมาประเทศเราอีกอยากมาเยี่ยมพัทยาอีกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้โครงการ Smart Safety Zone เนี่ยเน้นการลงมาในชุมชนในท้องถิ่นให้มากขึ้น การติดตั้งกล้องวงจรปิดในท้องถิ่นการมีส่วนร่วมการเป็นหุ้นส่วน นะของ การเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับนะวันนี้ประชาชนทุกคนต้องมีส่วนร่วมในพื้นที่ทั้งหมดนะครับแล้วต้องทำพื้นที่ให้ปลอดภัยทุกพื้นที่นะครับคนดีอยู่ได้คนร้ายต้องอยู่ยากนะครับเพราะฉะนั้นเหล่านี้ก็คือ หัวใจหลักของการทำโครงการ Smart Safety Zone ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็ในหลังหนึ่งตุลานี้ท่านผบตรจะ kick off นะครับนะขยายโครงการไปทั่วประเทศเป็นหนึ่งจังหวัดหนึ่ง Smart Safety Zone เพื่อจะให้มีพื้นที่ที่ปลอดภัยมากขึ้น